พี่น้องครับ เสียงที่พี่น้องได้ยินอยู่นี่มันเป็นเสียงผู้ใด คือเสียงคนขับรถคนโกนี่เองครับ สวัสดีครับ ผมสายัณห์ภูวนาครับ หรือสายัณห์บ่ลืมสัญญาครับพี่น้อง <laughs> พนักงานขับรถสายกรุงเทพนครพนมครับพร้อมแล้วสิพาผู้เจ้าพี่น้อง เดินทางสู่จุดหมายอย่างปลอดภัย และสวัสดิภาพ ขั้นพร้อม คาดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัย เตรียมหัวใจเดินทางมาน้ำกันครับบขส.เที่ยวนี้ มีแต่มวลกรุบกรุบกรุบขั้นพร้อมแล้ว Let's go <laughs> เป็นที่คู่กันครับ ผมสายัณห์ครับ เป็นคนนครพนมตั้งแต่เกิดครับ ตั้งแต่จำความได้เนี่ย ผมก็อยู่เทิงรถบขสมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ตระกูลของผมขับรถบขสขับใส่พ่อแม่พี่น้องมา 40 กว่าปีแล้วครับ ปู่ของผมเพิ่นก็หลงไหลการเดินทางไกลพอกับผมไม่คักมักเลยไปนั่งรถบขสนี่จนมาฮอดรุ่นผมนี่แหละครับนายสายัณห์คนนี้ครับ ตอนน้อยๆเนี่ย ผมเป็นคนขี้ไห่ครับ ไห่แอลและน้ำก้นพอเด้ พอครับบขสไปเหนือผมก็ไปน้ำขับไปใต้ผมก็ไปน้ำก็เลยได้มีโอกาสนั่งรถบขสไปทั่วไทย ก็เลยให้ผม มักขับรถเท่าซุมื้อนี่ครับ พอผมบอกว่าครับ การเดินทางไกลว่าเป็นเรื่องน่าเบื่อครับเขาต้องมันสั่งเสียงหัวเราะสั่งรอยยิ้มให้ผู้โดยสารครับ แต่ที่สำคัญความปลอดภัยของผู้โดยสารครับ ต้องมาอันดับหนึ่ง
จะไปไหนเที่ยวเนี่ย
ว่าที่ไปนครพนมครับ
อ๋อ
ที่ฝากไอ้เช็คเบรกกับเผาหน่อยเด้อ
ครับผม
ขึ้นเขามันขึ้นเขาขอบคุณได้ฝากหน่อยเด้อ
ครับตรวจ นะครับ ครับจัดการเรียบร้อยครับ
สวัสดีครับ ผมได้เลื่อนขั้นครับ จากเด็กขนของมาเป็นคนขับรถได้เกือบ10 ปีแล้วครับเมื่อว่าที่ขึ้นเหนือล่องใต้เนี่ยรถผมแล่นไปหมดเลย จังน้ำท่วมเทื่อที่แล้วเนี่ย ผมแล่นรถไปได้เศร้าเมื่อยเลยครับ แต่ว่ากับมีแห้งใจหลายครับ เห็นคนไทยฮักกันยิ้มให้กันมีน้ำใจให้กัน โอ้มันซุ่มซื่นหัวใจครับ โอ้ยหวัง
เอ้าสวัสดีครับน้าสายัณห์สวัสดี
เป็นได้เป็นได้ คือที่มีของส่งหลายเนาะเชื่อนี่
ครับ โอ้ยจะหลายพอเบิ้งอยู่ครับหน้า
โอ้
ตั้งแต่เขามีบริการรับส่งพัสดุโดยตรงเลยครับจะมีคนเอาของมาส่งเต็มไปหมดเลยครับ
ครับ
เพราะว่ามันส่งมือเดียวฮอด
แมน แมนแมนเที่ยวก่อน
ครับ
เข้าเจ้าฝากตู้เสื้อผ้าฝากทีวีอ้วนอ่ะนครพนมพุ่นน่ะ
อันรอบนี้หน้ากลับนครพนมแม่นบ่ครับ
เอ้ย แมนมือแรงมือแรง นี่ยังสิฝากว่าตัว
ถ้างั้นผมฝากอันนี้ไปให้อีพ่อนะครับ
โอ้ยว่าเป็นพิมพ์เดียวกัน
คือครับ ครับ
บ่ต้องห่วงเด้อ
ครับ
มืออื่นหน้าไปฮอดรอฟังข่าวดี
ครับ
ฝ่าสางที่ฟังโค้ง
ขอบคุณหลายๆครับน้า
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวหน้าไปเตรียมรถจะเข้ากัน
ครับครับสวัสดีครับโชคดีครับ
นะอยู่ดีไม่แห้งละ
ครับผม
ไอ้ครับรถจะออกนะครับ
ฮะเฮ้ยได้เวลาสิ พี่น้องครับได้เวลาสิออกรถแล้วครับไปกันเถอะเนาะ Let's go
เป็นยังครับโอ้ยไปปะ ออกแล้วเอาจังไหนคนสิออกลูก ไอ้ยันไอ้ยัน
ไม่ยังเท่า
มีคนสิออกลูกอยู่ข้างบนเห็นไหนไอ้
ห่วย นี่จะมาออกงามนี่
จักปูกัน
เว้ยเดี๋ยวไปเข้าข้างทางก่อน
ผมว่าเฝ้าผ้าเคยโรงพยาบาลดีบ่ไอ้
เอาสิเดี๋ยวหายจัดการเองไปบังดูคนเจ็บเป็นยังไง
ครับครับ
ท่านผู้โดยสารที่รักทุกคนครับตอนนี้เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นในรถของเฮา มีแม่ยิ่งคนหนึ่งเพิ่นกำลังสิออกลูก กับผมนายสายัณห์บ่ลืมสัญญาพนักงานขับรถคันนี้ ที่ขออนุญาตพาเพิ่นไปส่งโรงพยาบาลโคราชก่อนได้บ่ครับ
ขอความเห็นอกเห็นใจแน่นอนพี่น้องเอ้ย พี่น้องครับ ผมขับรถบขสรับใส่พี่น้องมา10 กว่าปียึดมั่นในความตรงต่อเวลาความปลอดภัยและความม่วนซื่นที่สุดแต่ในตอนนี้ แม่ยิ่งคนหนึ่ง เพิ่นกำลังสิได้เป็นแม่เด็กน้อยคนหนึ่ง กำลังสิได้มื่นตาเบิ่งโลกอันงดงามของเฮานี่
ผมขอกราบกลางหัวใจงามๆของพวกเจ้าพี่น้อง ขอให้ผม นายสายัณห์บ่ลืมสัญญาคนนี้ พาเพิ่นไปส่งโรงพยาบาลก่อนเนาะครับ ระวังนะคุณแม่ระวังระวังกันหน่อย
สุดยอด
ครับ
สุดยอดโอ้ยอ้ายก็เป็นคนใจบุญนะครับโอ้ยสุดยอดหลายๆครับอ้าย
ผ่อนบ้านปลอดภัยได้เด้อ ห่วยมักไม้
บักสายัน
<laughs>
ตรงเวลาเก่านะเพื่อน
แมนแล้วกูสายันบ่เคยลืมสัญญาเป็นไงมึง
อยู่ละ
ยังเตะปิ๊บดังอยู่ปะ
is
ปุ่น
ตามสภาพละแข็งแรงตัว
เฮ้ยพอดีกูมีของฝากมึง
ยัง
นี่เบิ่งเอา เห็นมั้ยเนี่ย บักหวังลูกมึงคนฝากมา มันบ่มาบ้านโดนแล้วมันบ่
ลูกบักหวัง
ลูกมัน
กูได้ร้านไส้ดิเพื่อน
แมนหนาขึ้นกูแล้ว
ปัญหาคือกูโอ้ยขอบใจละลาย สายันมาลืมสัญญาเลยไว้ตัวเนี่ยเพื่อน
<laughs> มันเป็นมาแต่โคตรแต่เงาตัว
เฮ้ยเอามือนี่เลี้ยงต้มไก่
พี่น้องครับ และนี่ก็เป็นอีกเที่ยวนึงครับที่ผมพาผู้เจ้าพี่น้องทุกคนเดินทางสู่เป้าหมายอย่างปลอดภัยครับ พร้อมด้วยเสียงหัวเราะและความสุขครับตามคำสัญญาที่เคยให้ไว้ครับขอบคุณครับทุกคนที่ให้ความไว้วางใจเลือกใช้บริการของบขสนะครับเนาะผมครับนายสายันบ่ลืมสัญญามื้อนี้ต้องกราบลาผู้เจ้าพี่น้องไปขับรถกันสักก่อนครับพบกันไหมครับสำหรับการเดินทางเทื่อหน้าเทื่อนี้อยู่ดีมีแห้งทุกคนครับสวัสดีครับ